สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินปลาเผา ลวกหมึก จิ้มซีฟู้ด ตำบักหุ่ง มา มา อาหารเช้า
ผัก
มีผัก มีข้าว มีข้าวปุ้นมา
มาพี่น้องมา กินนำกันพี่น้อง ปลาเผา มา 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 สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันมา นี่ปลาเผา
เป็นไงเลือดน้ำจิ้ม
ปลาหมึก
หวานบ่
แล้วก็ตำบักหุ่ง หลายอย่างพี่น้อง
นี่ก็
มา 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 กินกัน
ผักนี่
ฉลองปีใหม่ อันนี้สิแดดเนาะ มันนี่เด้อ
เดี๋ยวก็แดดมาฮ้อนเขาแล้ว
แดดบ่ทันฮ้อน เดี๋ยวแดดไล่จักหน่อย
เนาะ บ่ายมื้อนั้นเนาะ
แจ่ว
สดบ่นะ
ครับ ข้าวเหนียวก่อน
อร่อย หวานเว้ย
ท้อง ท้องใจ หมู เยอะแล้วเดี๋ยวปลาไปเลย
คนในเทิงเนาะ
เทิงอยู่
เนื้อเนาะ
ตอนกินมือสั่นตีนยาว
ยามกินนี่ยาวหมดเลย
มันจะไปเทิง
แกะไปให้มันไป
นี่ปลา
กินฮ้อนๆ แซ่บไหม
จิ้มกันนี่ อากาศที่เย็นๆ พี่น้อง มีแดดแต่อากาศเย็น
ข้าวก็ฮ้อน ปลาก็ฮ้อน
แนวฮ้อน
ตำบักหุ่งเผ็ดเลย
ลืมไปถึงปลา
ทั้งอยู่ ทั้งก็เยอะแล้วเนาะ ต้องมือยาว
ๆ มือสั่นตีนยาวจังวะ
สลัดเนื้อ
ก็ยกดิน
มันคุยโทรศัพท์
ตำบักหุ่งก็มีเลยพี่น้อง
ปลามันฮ้อนแซ่บ หวาน หวาน นี่เดี๋ยวผม ทำแล้วก็กิน
นี่เด้อ เผาเองย่างเองปลากับพี่น้องเบิ่ง ซีมือ
ทั้งเผาทั้งย่างพี่น้อง ไม่เป็นเผาอย่างเดียว
ใครบ่เผากินไปนำ
อืม เนี่ย
เมียมาได้เลย
อืม หนาว
กะหล่ำ กะหล่ำหวานเลย กะหล่ำ
กรอบ
กรอบกรอบ ใส่มือเลยพี่น้อง แซ่บ มือแซ่บ
หนัง
อืม กิน
กินลำบากเนาะข้าวฮ้อน
<coughs> ต้องจะพามเนี่ย
เย็นแล้วเอาพอเจ้าแล้ว
เอาข้าวฮ้อนน้อย มันจะได้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนสุดจาง
จะกินทั้งเป่าอะไรจะกินไปก็สิเป่า
ซื้อตำบักหุ่งแซ่บอันนี้
มามา
มาเด้อเนาะ แซ่บบ่
ฮะ มามา
อืม
บ่แซ่บตำบักหุ่ง
ตำหุ่งกันนี่
ชื่อเอานะ
ซื้อหมดนั่นแหละ เอาไม่อยากกินคนเดียว
เดี๋ยวซื้อมาทำ
ฮะ
บอตำเอง
ทำเอง
อืม ตำนี้
เอากิน
ปลาเผาได้ฮะกะเพรากระยาไปเลยกินไหม
กินเลย มาเลยพี่น้องมาเลย
กินอาหารทะเล
เราจะกินขึ้นเลย
แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บมา มามาอาหารเช้ามา
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
สัตว์น้ำสัตว์บก
น้ำเลย ปลาเผาก็ต้องมีตำบักหุ่งเนาะ
น่าจะแซ่บพี่น้อง นี่
ก็จะดังเลย
มามามา เผ็ด กินไปมา
เนาะ
เฮ้ยปลาเป็นไง อ้าว เผ็ดหลาย
อีหยังวะ โอ้ยกินดีไปเลยเนาะ
มันเริ่มฮ้อนแล้ว กินเผ็ดเข้าไป
เออไว้เลย แดดจะมาทัน
ใจชิมาไหลเลยพี่น้อง เกี่ยวกิน กะหล่ำหวานนี่ มันเบิดเด้อปลาเผา
เป็นมื้ออื่นเป็นหยังไง <laughs> ว้าว
เออเมื่อดูต่อ
มันก็จะทอง
คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย เอา
มา